เฮ้ ตาลเชอเอม ของใหม่ลองไหมกลิ่นองุ่นหอมมาก
เอ๊ะ นี่มันบุหรี่ไฟฟ้านี่ เกลไปเอามาจากไหนอะ
อย่าเลยเกลมันอันตรายนะ พ่อเราบอกว่ามันมีสารพิษเยอะมาก สูบแล้วปอดพัง
แต่เขาบอกว่าเป็นแค่ไอน้ำนะ ไม่อันตรายหรอก
ไม่จริงเลย เราดูคลิปในห้องเรียนมา มันมีสารนิโคติน เสพติดเหมือนบุหรี่ธรรมดา แถมบางอันยังระเบิดได้ด้วยนะ
เด็กๆกำลังคุยอะไรกันอยู่จ๊ะ
คือ เกลเอาบุหรี่ไฟฟ้ามาโชว์ที่โรงเรียนค่ะ
เกล การมีบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียนมันผิดกฎนะลูก รู้ไหมเด็กบางคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ
ขอโทษค่ะครู หนูแค่ลองเอามาเพราะเพื่อนข้างบ้านบอกว่ามันเท่
แต่ความเท่มันไม่ควรแลกมาด้วยสุขภาพนะเกล ถ้าเราเจ็บป่วยไม่สบายยังไง ใครจะดูแลเรา
ใช่ค่ะ
เราไปทำกิจกรรมดีๆ เพื่อต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียนกันเถอะ
โอเค
ไปกันเลย
ไป
บุหรี่ไฟฟ้าไม่เท่เลยค่ะ มันอันตราย เสียสุขภาพ และผิดกฎโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านทะเลสองห้อง ร่วมใจไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ โรงเรียนบ้านทะเลสองห้อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง เป็นเขตปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ